เปิดตัว OnePlus 8T หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.55 นิ้ว Refresh Rate 120Hz รองรับ HDR10+ ชิปเซ็ต Snapdragon 865 5G แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ Apple เปิดขายอะแดปเตอร์เป็นพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C ความเร็วในการชาร์จ 20 วัตต์ ขายแยกต่างหากในราคา 690 บาท หลังจากที่ iPhone 12 ไม่แถมมาให้ในกล่อง Samsung เปิดตัว SD card Pro Plus และ EVO Plus รองรับการบันทึกไฟล์วิดีโอ 4K พร้อมความทนทานสูงสุดขั้นเทพ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ POPOB Channel IT นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารในช่วงเช้า ในช่วงของข่าวสารดีๆทาง IT เวลา 8:30 น.เช่นเคยในทุกวันครับ ก่อนจะไปรับชมข่าวสาร ฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus 8T หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.55 นิ้ว เปิดตัวตามนัดเป็นที่เรียบร้อยครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอที่เป็น Full AMOLED เนี่ยแหละ ขนาด 6.55 นิ้วรองรับ HDR10+ และมาพร้อมกับความละเอียด Full HD+ นะครับ ให้สีสันที่สดใสครอบคลุมถึง 100% ของ Spectrum DCP P3 ซึ่งถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานกลางแจ้งก็ทำออกมาได้ดีครับ เพราะว่าดันความสว่างได้สูงถึง 1,100 นิตเลยทีเดียวปรับความสว่างได้ละเอียดยิบถึง 8,000 ระดับครับ เสริมอรรถรสในการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ ด้วยค่า refresh rate สูงถึง 120 Hz ลื่นไหลเนียนตา ตอบสนองการใช้งานได้รวดเร็วด้วย Touch Sampling Rate 240 Hz ครับ นอกจากนี้นะครับ ทาง DisplayMate ยังให้คะแนนหน้าจอของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในระดับ A+ ด้วย ตัวเครื่องบางเบา ฝาหลังเนียนครับ โดยกระจกหน้าจอที่เป็น Corning Gorilla Glass 6 ทำให้ตัวเครื่องมีความทนทานครับ ความหนาของตัวเครื่องเพียงแค่ 8.4 มิลลิเมตรถ้าไม่รวมกล้อง น้ำหนักเพียงแค่ 188 กรัมสวยงามไม่แพ้กันและเบาดูเรียบหรูครับ มี 2 สีคือสีเขียวแล้วก็สีเงิน กล้องหลังให้มาทั้งหมดถึง 4 ตัวด้วยความละเอียดเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล ต่อมา Ultra Wide 16 ล้าน Macro 5 ล้าน และ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล ให้ LED ไฟแฟลชมาถึง 2 ดวงเลยทีเดียวครับ รองรับการถ่ายภาพในเวลากลางคืนอย่าง Nightscape มีโหมดการถ่ายภาพให้ดีมากยิ่งขึ้น แม้จะถ่ายด้วยวิดีโอ ชิปเซตระดับเรือธงอย่าง Snapdragon 865 OnePlus เคลมว่าอันนี้เนี่ยเป็นชิปเซตที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ และเหมาะกับรุ่นนี้เหมือนกัน แถมยังมีระบบระบายความร้อนที่ทำการระบายความร้อนได้เร็วถึง 285% ทำให้สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างคงที่ ไม่ต้องกลัวประสิทธิภาพการทำงานของตัวเครื่องตกลงนะครับ ในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มา 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว โดยเทคโนโลยี Warp Charge 65 วัตต์นะครับ ชาร์จเพียงแค่ 40 นาทีแบตเตอรี่ก็เต็ม 100% และเครื่องก็ไม่ร้อนด้วย มาพร้อมกับ Android 11 ตั้งแต่เราซื้อเครื่องมาเลยครับ ในเรื่องของกล้องหน้าให้ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลเป็นของ Sony IMX 471 ลำโพงสเตอริโอแบบคู่รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos Bluetooth 5.1 NFC มีมาให้ครับ สแกนนิ้วมือบนหน้าจอ โดยเจ้าตัว OnePlus 8T จะวางจำหน่ายเป็น 2 รุ่นย่อยแบ่งตาม RAM แล้วก็หน่วยความจำ RAM 8 GB หน่วยความจำ 128 อยู่ที่ 599 ยูโร หรือประมาณ 22,000 บาท ส่วน RAM 12 GB หน่วยความจำ 256 อยู่ที่ 699 ยูโร หรือประมาณ 15,500 บาทครับ ซึ่งเจ้า OnePlus 8T รุ่นนี้นะครับ เปิดให้พรีออเดอร์ในโซนยุโรปแล้ว และจะวางจำหน่ายเป็นปกติในวันที่ 20 ตุลาคมครับ ซึ่งแฟนๆ OnePlus ในประเทศไทยก็เตรียมลุ้นกันได้นะครับ เพราะจะเปิดตัวในประเทศไทยในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ ใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็เก็บเงินรอกันได้เลยครับ ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ Apple มีการเปิดตัวอะแดปเตอร์ USB Type C ที่รองรับการชาร์จเร็วที่ 20 วัตต์ครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone 12 มานะครับ แต่มีข่าวเพิ่มเติมว่าจะไม่มีการแถมอะแดปเตอร์หัวแปลงมาให้ในกล่องไปจนถึงหูฟัง EarPods นะครับ ล่าสุดเขาก็เลยมีขายต่างหากครับ เป็นอะแดปเตอร์ USB Type C รองรับกำลังชาร์จที่ 20 วัตต์ ในราคา 690 บาทครับ เนื่องจากที่ไม่แถมหูฟังแล้วก็หัวแปลงมาให้ในกล่อง เพื่อเป็นการลดการผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เป็นโครงการที่ทาง Apple เนี่ยเริ่มทำมาตั้งนานแล้ว แล้วก็มีแผนว่าจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นศูนย์ภายในปี 2030 และนี่แหละครับก็คืออีกจุดหนึ่งที่ทำให้อะแดปเตอร์ไม่มีแถมมานะครับ ต่อมาที่ข่าวที่ 3 ครับ Samsung เปิดตัว SD card Pro Plus แล้วก็ EVO Plus ซึ่ง SD card รุ่นนี้นะครับ หลายๆ คนที่เป็นช่างภาพ ก็อาจจะถูกใจแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเป็นหน่วยความจำที่เหมาะสำหรับเอามาใช้งานกับกล้อง ซึ่งรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ 4K Ultra HD ครอบคลุมการใช้งานตั้งแต่ผู้ใช้งานเริ่มต้นไปจนถึงผู้ใช้งานระดับโปรเลยทีเดียวครับ ซึ่งความเร็วในการทำงานหรือการถ่ายโอนข้อมูลของตัว EVO Plus เนี่ยทำความเร็วได้สูงถึง 100 เมกะบิต per sec ในความจุ 128 กิกและ 256 กิกครับ ซึ่งจัดอยู่ในระดับคลาส 10 U3 เช่นเดียวกับ Pro Plus ที่ความจุ 32 กิกแล้วก็ 64 กิกอยู่ในระดับคลาส 10 U1 ครับ จุดเด่นของรุ่นนี้จะมีถึง 7 รูปแบบด้วยกันครับ อันแรกก็คือกันน้ำทะเล ระดับความลึก 1 เมตรนาน 72 ชั่วโมง ใช้งานในอุณหภูมิโหดๆได้ถึงลบ 25 องศาไปถึงอุณหภูมิมากขึ้น 85 องศา ทนรังสีเอ็กซเรย์ 1,000 มิลลิเกรย์นะครับ เทียบเท่ากับเอ็กซเรย์บนสนามบิน ทนต่อสนามแม่เหล็กได้มากถึง 15,000 เกา ทนการกระแทกได้มากถึง 1,500 GS ทนการตกกระแทกจากที่สูงได้ 5 เมตร สามารถถอดใส่ได้ง่ายๆ ต่อเนื่องได้ถึง 100 ครั้ง โดยการ์ดไม่พังเลยครับ Samsung จะวางจำหน่ายตัว Pro Plus และ EVO Plus ทุกความจุพร้อมกันในเดือนตุลาคมครับ ยกเว้นในรุ่นของ Pro ที่ความจุ 32 และ 64 เนี่ยจะวางขายในช่วงเดือนพฤศจิกายน โดย SD card ทั้ง 2 รุ่นนั้นจะมีระยะประกันถึง 10 ปีเลยครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีดีและข้อนี้ของเราต่อไปด้วย นอกจากนี้เรายังจะมีอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นครับในช่อง Mascot IT by POPOB เพื่อนๆสามารถเข้าไปอัปเดตข่าวสารช่วงเย็นเพิ่มเติมได้ในเวลา 18:30 น.ของทุกวันครับในอีกช่องหนึ่งของเราไปกด Subscribe กันได้นะ เพราะข่าวเช้าและข่าวเย็นนั้นไม่เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าพรุ่งนี้เช้า 8:30 น.คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย